สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิม ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีรวมไปถึงข่าวฟุตบอลอื่นๆ ที่น่าสนใจมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันได้นะครับ ก็ยังมีควันหลงหลังเกมที่เชลซีถล่มเอาชนะชาลตัน5-1นะครับรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นนะฮะเหมือนเดิมขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับเดี๋ยวกิจกรรมดูฟุตบอล on ground เนี่ยติดตามได้ฮะมีแน่นอนนะครับมาเชียร์เชลซีกันนะมาลุ้นกุนซือใหม่เลียมลูซิเนียกับ Premier League จะเป็นอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวลุ้นกันได้นะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจของ LEO Thailand เอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่ากิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากกันนะครับก็ขออนุญาตไปแวะเวียนพูดถึงเกมฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 3 หน่อยไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหล็อกถล่มฮะ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปรากฏว่าตกรอบ แพ้กับไบรตันคาบ้าน1-2 ก็เท่ากับแมนยูเนี่ยตกรอบทั้งฟุตบอลลีกครับตกไปแล้วนะครับแพ้กริมสบี้เอฟเอคัพแพ้ไบรตัน ฟุตบอลยุโรปก็ไม่ได้มีเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แมนยูเนี่ย จากสถิติบอกว่าเหลือลงเล่นแค่40นัดในทุกรายการเป็นการลงเล่นที่น้อยที่สุดใน1ฤดูกาลในรอบ111ปีนะครับก็ถือว่าสถานการณ์หนักมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เดี๋ยวจับสลากเนี่ยน่าจะมีในวันพรุ่งนี้เพราะว่ายังเหลือในเกมคู่ของลิเวอร์พูลที่เจอกับบาร์นสลีย์อีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบคู่นั้นแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีการจับสลากกันนะครับที่เหลือก็ ดูแล้วไม่น่ามีกิมมิคอะไรเท่าไหร่ไม่เท่ากับแมนยูฮะที่แพ้ไบรตันขาบ้านไปนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะฮะมีควันหลงหลังเกมนิดนึงนะครับก็เลียมลูซิเนียให้สัมภาษณ์ถึงสปิริตทีมครับเขาบอกว่าผมบอกกับพวกนักเตะว่าถ้าพวกเขาอยากให้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่พิเศษที่สุดเราจำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพให้มากขึ้นหมายถึงว่าคุณต้องยอมเสียสละนาทีการลงเล่นเพื่อเพื่อนร่วมทีม และหากคุณถูกเปลี่ยนตัวลงไปในสนามคุณต้องทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทในระดับเดียวกันกับเพื่อนที่คุณลงไปเปลี่ยนตัวด้วยทั้งหมดนี้เพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวคุณเองผมคิดว่าเด็กกลุ่มนี้มีพรสวรรค์สูงมากครับและตอนนี้ผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่าพวกเขาจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันเราสามารถสร้างสปิริตและอัตลักษณ์นี้ขึ้นมาได้ผ่านวิธีการเล่นเกมรับและวิธีการวิ่งของเราและเดี๋ยวพรสวรรค์ที่มีเนี่ยจะทำหน้าที่ของมันเอง ขณะเดียวกันเลียมลูซิเนียก็พูดถึงนัดชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเขาบอกว่าผมได้ดูเกมชิงแชมป์สโมสรโลกในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง ผลงานที่ทีม เราเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุกว่า100องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยแต่นักเตะยังวิ่งสู้กันเต็มที่และต้องขอบอกเลยว่ามาเรสกาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนอกจากนี้เลียมโรซิเนียพูดถึงการไม่มีชื่อของ3นักเตะตัวหลักในเกมกับชาลตันนะครับกุสโตพาเมอร์และก็ริชเจมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนพวกเขามีอาการล้ามาจากเกมที่เจอกับฟูแล่มตอนนี้เรากำลังมีขุมกำลังนักเตะที่ดีมากผมไม่อยากเสี่ยงที่จะส่งเล่นในเกมนี้ นอกจากนี้โรซิเนียพูดถึงเกมวันพุธที่จะเจอกับอาร์เซนอลครับเขาบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากวันพุธที่จะถึงนี้คงเป็นแค่เกมเล็กๆเกมหนึ่งคือพูดแบบติดตลกนะครับคือประมาณว่ามันไม่ใช่เกมง่ายอยู่แล้วล่ะแกพูดแซวเล่นขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าไซมอนฮูเปอร์ครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลโดยมีจาเรต จิเลตเป็นผู้ตัดสิน VAR ขณะเดียวกันนักข่าวชื่อดังทางคาเรนคานี่ชื่นชมเลียมโรซิเนียครับเขาบอกว่าทุกอย่างในตัวเขาเนี่ยฉันรู้สึกได้ว่าเขามองโลกในแง่ดีเสมอ แม้แต่กับผู้เล่นอายุน้อยเขาก็มองว่าเป็นโอกาสไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาของทีม ขณะเดียวกันฝั่งของโจโคครับพูดถึงตลาดนักเตะในยุคใหม่ของเชลซีครับโจโคบอกว่าน่าเสียดายที่บรรดาผู้เล่นระดับท็อปจะไม่ย้ายมาเชลซีเพราะถ้าพวกเขายังว่างหรือพร้อมย้ายทีมอย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายติดต่อเข้าไปก่อนและนักเตะเหล่านั้นก็จะเลือกไปที่นั่นก่อนดังนั้นเชลซียังคงอยู่ในช่วงของการสร้างทีมใหม่อยู่นะครับ ก็มองว่านักเตะ ตัวท็อปไม่น่ามาแน่นะครับนอกจากนี้โจโคก็พูดถึงการมาของเลียมโรซิเนียนะครับเขาบอกว่าโรซิเนียต้องการเวลาครับเวลาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่มีไม้กายสิทธิ์อันใดจะเสกให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ทันทีหรอกนะครับเชลซีมีผู้เล่นเก่งๆอยู่หลายคนและเราก็ได้เห็นแล้วว่าพวกเขามีศักยภาพพอที่จะเอาชนะใครก็ได้นะครับอันนี้คือในมุมมองของโจโคนะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะครับก็ ไปดูกันที่ตลาดซื้อขายนักเตะหน่อยแล้วกันนะครับตลาดซื้อขายนักเตะก็มี เรื่อง นักเตะอย่าง ยูเวนตุสครับมีรายงานว่าให้ความสนใจในตัวของมาร์กอสเซเนซี่นะครับกองหลังของบอร์นมัธนะครับถ้าจำกันได้กองหลังคนนี้กำลังจะหมดสัญญานะสัญญาจะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะมีบาร์เซโลนาที่ให้ความสนใจเช่นกันคาดว่ายูเวนตุสเนี่ยจะเจรจากับทุกฝ่ายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อประเมินเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับต้นทุนความเป็นไปได้ในดีลนี้นะครับโดยมีเป้าหมายที่จะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขันที่จะเพิ่มขึ้นนะครับก็มาร์กอสเซเนซี่นี่ เป็นกองหลังที่จะหมดสัญญาซัมเมอร์นี้แล้วฟอร์มใช้ได้ด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยก็มีเรื่องของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีข่าวบรูโน่ เฟร์นันเดสกับลีกซาอุอีกแล้วแต่ว่าตีไว้เป็นลือได้เลยตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับที่เหลือเนี่ยก็ มี โอ้โหช่วงนี้ข่าวตลาดซื้อขายนี่ถือว่าน้อยมากขยับน้อยมากนะครับอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมีสเปอร์กับนิวคาสเซิลครับ ที่ให้ความสนใจในตัวไมเคิลคาโยเด้ครับแบ็คขวาของเบรนท์ฟอร์ดจริงๆนักเตะเพิ่งย้ายมานะครับ ก็มาจากฟิออเรนติน่าก็ได้รับความสนใจจาก2ทีมจากลอนดอนนะฮะหลังจากที่ฟอร์มการเล่นทำได้อย่างน่าประทับใจแมนซิตี้ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแบ็คขวารายนี้เช่นกันซึ่งเขามีสถิติในการทุ่มบอลไกลที่สุดคนหนึ่งของ Premier League นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าอนาคตของดีนฮุยเซนกับเรอัลมาดริดเนี่ยอยู่ในความไม่แน่นอนครับหลังจาก6เดือนที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเนื่องจากเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในสโมสรมีรายงานว่าฟลอเรนติโนเปเรสกำลังผลักดันให้มีการเสริมทัพแนวรับใหม่ในปีนี้ครับโดยเล็งไปที่คาสเซโลลูเคบาของไลป์ซิกเป็นเป้าหมายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับแต่เรื่องที่จะปล่อยดีนฮุยเซนเนี่ยอยากให้ตีไว้เป็นลือเลยครับไม่น่าจะจริงนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีลิเวอร์พูลที่ ให้ความสนใจแยนดิโอมงเด้ครับปีกของอาเบไลป์ซิกที่มีค่าตัวกว่า100ล้านยูโรนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อจัดไปหน่อยผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วก็นักเตะเพิ่งขึ้นมาด้วยนะครับไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเท่าที่ดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ